สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้เสาร์นี้เขียวคอนเดิมมาซอยหนึ่งทับสามครับพี่น้องมากับเจ้าผลหลวง ผลหลวงนกเต้าเบอร์สองผมในค่ายครับรองจากมงคลสยามครับ โอ้พุทธตีผมครับดูครับตัวนี้ฟาดหัวผมเลย เอาตีตีเข้าไปเอ้ยดูดูทำไรเอ้า นี่ตีคนครับเสียงน้อยๆเล็กน้ำแทงครับเสียงดีมากนกตัวนี้ เดี๋ยวไปเลี้ยงฝึกเป็นนกต่อได้ครับขันที่ขนาดเรียก หนึ่งทับสามยี่สิบสอง พฤษภาคมครับซอยหนึ่งทับสามชายแดนครับอำเภอธัญบุรีครับตรงนี้หมู่ที่หนึ่งตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงครับพี่น้อง แต้มแรกของมือนี้ครับ วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสองพฤษภาคมก่อนไปทำงานครับพี่น้องเขียวค้อนเดิมมาจัดของดีเข้าบ้านแล้วครับเสียงเล็กน้ำแท่งครับ สุดยอด ขอบคุณแฟน ครับที่ติดตามผมเขียวค้อนเดิมนะครับเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปครั้งต่อไปครับผมเขียวค้อนเดิมครับพี่น้องสวัสดีครับ พี่น้องมาเบิ่งข้อที่สองของเจ้าฝนหลวงนะครับเนาะ ใช้ได้หัวเสานะครับ ยมมันนี่เสียงไงพี่น้องนก นกเจ้าทิศมันนี่เสียงไงครับ ตัวบักแง่มันมันจับตรงมองอยู่ผมขับรถมา หัวเสานี่ผมได้ตัวหนึ่งได้ครับส่งให้อาจารย์ ก็ สารคามไปแล้วคารมดีครับพี่น้อง ตรงนี้นกคารมดีครับมีขัดมีนุนดีดี เครื่องบินมา ฝนหลวงขันเหียกครับพี่น้อง บ่เห็นขันโยนเลย แสดงว่าเห็นนกติน ฝนหลวงใส่ชาติหากระจานลานะครับหัวเสา กำลังขันเหียกอยู่ เสียงไงอยู่นี่เสียงไงเลยล่ะพอได้เลยว่าเสียงไงครับขันอยู่เมื่อเช้า ขันได้ประมาณยี่สิบกว่านาทีผ่านไปนี่แหละครับผมไปใส่ฝากไปหันได้เสียงน้อยไหม ฝากไปประมาณสักสี่สิบเมตรนี่แหละครับข้อแรกฝนหลวงจัดให้แล้ว แล้วก็ได้ยินนกอยู่หมู่นี้ขัน หมู่นี้ขันเสียงใหญ่ๆครับเลยมาใส่บ้าง ตัวเสียงใหญ่ปีกายนี่อาจารย์ทัก พิทักษ์ยาเส้นได้ไหมครับอยู่นี่เสียงใหญ่ หัวเสาเดียวกันนี่แหละวันนี้ผมก็เลยมา โอ้ยเครื่องบินก็มานำมานี่เนาะ โอ้ตีแต่ไรอยู่ครับตีแต่ไรบักสูงเลย สิมาคุ้มมาหัดพีบ่ตีแต่ไรขึ้นทั้งฟ้า ไปลงใส่พวกพี่น้องตีตะไลว่ากันตื้อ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 ขึ้นบักสูงเลย อือหือตีตะไลเจิดเจิดไปทางใดวะ ฝนหลวงผมกันโยนแล้วครับพี่น้อง ฟังมึงแค่ยี่สิบนาทีครับบ่มีหกเหนือหนีละ ทึ่งปะเนียดเลยครับพี่น้อง นี่ครับปะเนียดผม คอนสีกีเดียอยู่ดีครับ จะลงบ่ ตีกันเองสิบ่ลงเลยแต่เก่า โอ้มีรถมาพี่น้อง มีรถมาครับสีเหลือง โอ้อยู่เหนือปะเนียดเลย แต่ว่านกมันตีกันเองครับ ลงยาก ลงมาได้ไหมจากตัว <coughs> ตึบลงมาเหยียบได้ลงมา ก็เบิร์นเอาลูก เชิบ คู่ไหมลูกคู่ไหม เอินแล้วเอินแล้ว โอ้ตีแต่ไล่ขึ้นไปแล้วตัวนึง ลงมาลงมาเร็วๆ โอ้ดูบนเสียงไงกัน เชิบ เรียบร้อยครับพี่น้องภาพสวยมากเลยภาพเนี่ย เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วอาจารย์ลาเฮ็ดให้แล้วครับ เห็นนกเสียงดีไปเลี้ยงแล้วครับพี่น้องไฟฝันเลยแหละตัวนี้ ไฟฝันเลยครับได้แล้วครับ สุดยอดเลยครับไฟฝันมาโดนแล้วตัวนี้ โอ้ยไล่ไหมสุดยอดเท่านั้นครับเสียงก็ดีครับเนี่ย ขอบใจได้ครับฝนหลวงลูกพ่อ ฝนหลวงทำงานดีมากมันนี่ ฝนหลวงแม่นมาก นี่ครับเฉลยเพิ่นตัวที่สองมันนี่แต้ม แต้มที่สองครับมันนี่เสียงดีครับตัวนี้ พอลูกฝนหลวงสองสองแต้มพอแล้วครับกลับบ้านเฮา สุดยอดแล้ว